หรือที่ไหนอ่ะ สวยจัง
นู่น
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้ สาม นาที แต่เพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
สวยจังที่ไหนเนี่ยพามาดูอะไรเนี่ย
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่รัชชาดุมเนินโลเกิ
ก็ไม่รู้อะ
ที่ไหนเนี่ยสนามหลวงเหรอ
สนามหลวงมั้งเนี่ย
เออ งั้นก็ไปไหว้พระแก้วเลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่รัชชาดุมเนินโลเกิ
ไปกินผัดไทยประตูผีเลยงั้น
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนินนอก
ฉันหลงทางมาที่ไหนซีรี จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยอุ้ย
สองร้อย เมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนศรีอยุธยา
ซีรี ซีรีพาหลงนะ เนี่ย มาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออ
จะไปรังสิตดูซีรีพามาดูไฟ
เลี้ยวขวาไปยังถนนศรีอยุธยา
โอ้ ย กรุงเทพมหานครของจริง ได้มาดูไฟกรุงเทพแล้ว
เออ
โอ้ยวันนี้ได้มากรุงเทพ
ชิดซ้าย
โอ้ยกล่องแมงทุกจุดเลยเนี่ย
โอ้ย ซีรีพาหลงมาอยู่ใจกลางเมืองไปกินผัดไทยประตูผีดีกว่า
ขับต่อไปบนถนนศรีอยุธยาอีก สอง กิโลเมตร
จะไปรังสิตพามากรุงศรีอยุธยาเลยเนาะ อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยเนี่ย เขตวังเลยเนี่ย
ถ้าแต่ก่อนมัน
<laughs>
ถ้าแต่ก่อนน่ะมันไอ้นี่อยู่ แต่ตอนเนี้ยมันแม่ง
ดู ขอบคุณสิรินะที่พามาดูไฟ
มั่วเลย
หลงทางนะคะ คุณสิริ คุณทำอะไรฉันค่าน้ำมันก็ไม่ได้ถูกๆเด้อแพง โอ้ยตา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 ย
อ่ามีทาง